มือถือเครื่องนอกต่างจากเครื่องไทยยังไง
มันจะมีหลายคนที่แบบไปดูรีวิวเยอะแล้วก็ไปเจอมาแบบเฮ้ยเนี่ยเครื่องศูนย์สามหมื่นเครื่องนอก
ครับ
สองหมื่น เองเฮ้ยประหยัดได้ หมื่น เราซื้อเครื่องนอกดีกว่าเราประหยัดได้ หมื่น ในความจริงไม่ใช่ในความจริงคือ หนึ่ง เครื่องนอกส่วนใหญ่ไม่มีประกัน สอง เครื่องนอก part อะไหล่ไม่เหมือนกับเครื่องไทยเครื่องนอกส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเครื่องจีนใช่ป่ะแต่ว่าเครื่อง
ครับ
global เนี่ยจะมี part อะไหล่เฉพาะของมันอะไหล่แบตคนละแบบกันอะไหล่เมนบอร์ดคนละแบบกัน
แล้วก็เวอร์ชัน โอ เอส ก็คนละแบบกัน
ไม่สามารถถอดสลับไปสลับมาได้เพราะว่าซอฟต์แวร์เขียนมาควบคุมคนละแบบกันเอาแค่แบตอย่างเดียวนะ
นี่คือความต่างเลย
นี่คืออย่างเดียวเลยแล้วสิ่งที่มันจะตามมาคือถ้าเราอยู่ไทยแล้วเราทำพังเราไปส่งซ่อมที่ไหนส่งศูนย์บางทีบางศูนย์เขาไม่รับมีมีแค่ vivo iQOO
vivo
ที่รับกับ iPhone นะแต่
ครับ
iPhone มึงซื้อที่ไหนก็ได้ในโลกพูดง่ายๆว่าเข้าศูนย์ก็ลำบากกว่าอันที่สามอันนี้น่าสนใจมากเครื่องนอกไม่ได้เสียภาษีผมบอกเลยว่าเวลาผมไปซื้อเครื่องนอกมาเนี่ยถ้าแบบซื้อมาขายอะต้องเสียแต่ถ้าซื้อมาใช้ไม่ต้องนะครับอันนี้คุณก็ต้องรู้ด้วยว่าเออการที่เป็นคนที่รีวิวหรือว่าเป็นเป็นคนทั่วไปก็ได้คุณต้องเสียภาษีเพื่อนำมาพัฒนาประเทศเครื่องไทยที่แพงอะมันแพงตรงภาษีด้วย
ครับ มันนำเข้าภาษีเรียบร้อยแล้ว
ใช่ยังไม่หมดกฎหมายเลยนะ
นี่ผมเห็นภาพแล้ว
คุณต้องส่งไปหาคสทช.เพื่อจะ certify ว่าคลื่นสัญญาณเนี่ยมันทับกันไหมกับในไทย
อืม
ซึ่งตรงนี้ก็จะมีค่าใช้จ่ายอีกดังนั้นแบรนด์มือถือที่เขาทำถูกต้องเนี่ยสามอย่างนี้คุณต้องจัดการละ
ครับ
ถ้าเอาเครื่องเข้ามาเสร็จปุ๊บต้องมีบริการหลังการขาย
ครับผม
ต้องมีทีมเซลล์ขาย
ใช่
ต้องมีศูนย์หรือเปล่าต้องมีทีม service ไหมต้องมีเอกสารบัญชีไหมคนบัญชีไหมต้องมีคนทำกราฟิกไหมต
อืม อืม โอ้ต้องมี
้องมีคนทำเพจไหม
โปรโมท พี อาร์ เนี่ยต้องมี
ต้องมีเห็นไหมเห็นไหมนี่คือรายจ่ายที่แบบคุณอาจจะมองไม่เห็น
ต้องมี แต่ว่าคนที่รับเครื่องมามองเห็น
คือคือเราเราเราพูดได้เพราะว่าเราก็โอเคเครื่องนอกเราก็รีวิวได้เราก็เล่นได้แต่ว่าเวลาเราเห็นคนที่แบบว่าไปโพสต์ว่าเนี่ยเครื่องไทยกับเครื่องนอกอะเครื่องนอกถูกกว่าเยอะซื้อข้างนอกดีกว่าก็ได้ไม่ผิดแล้วแต่คุณแต่ว่าผมแค่จะบอกว่าคนที่ซื้อเครื่องไทยอะคือเขาเห็นคุณค่าตรงนี้
ครับ แล้วเขาก็สนับสนุน
ใช่จริงแล้วแง่ของ
ครับ
performance ก็ต่างครับคือนี้เครื่องนอกเนี่ยคุณจะมีปัญหาหนึ่งแน่นอนเลยคือคุณไปลงแอปที่มันมาจากแอปที่ไม่ใช่ store อะความปลอดภัยคุณหายละคุณคุณมั่นใจได้ไงว่า store ที่คุณไปโหลดมาในเว็บอะจะไม่ฝัง malware มาเงินคุณหมดบัญชีคุณคุณบอกใครได้เพราะคุณไปติดตั้งเถื่อนมาเองถูกป่ะคุณไปบ่นว่าแบรนด์มือถือ
แบรนด์นี้อ่ะ ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดอ่ะ
ไม่ดีมือถือเงินหายคุณบ่นได้ไหมไม่ได้เพราะว่าแอปที่คุณติดตั้งมันมาจากนอก store ไฟล์ เอ พี เค เนี่ยผมบอกเลยว่าน่ากลัวถ้าเกิดว่าเพื่อนผมเนี่ยอันนี้วิศวะซอฟต์แวร์เรายัดไส้อะไรเข้าไปก็ได้แล้วคุณกดติดตั้งไฟล์
ครับ
เอ พี เค เนี่ยมันจะแจ้งเตือนมาเลยว่า
ฝ่ายอันตรายคุณ
ใช่
คุณยอมรับความเสี่ยงไหม
แล้วบางทีเนี่ยมันอันตรายตั้งแต่ตัว Play Store แล้วคุณเข้าใจความหมายปะเพราะคุณติดตั้งแอปนอก Play Store นั่นไงคุณต้องแบกรับความเสี่ยง สอง แอปที่มาจาก เอ พี เค เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เสถียรแจ้งเตือนไม่มาอัปเดตไม่มาแอป crash เรื่องเนี้ยคุณก็ต้องรับให้ได้ว่าแบบเออโอเคคุณต้องเจอแน่นอนแล้วคุณจะไปหงุดหงิดทำไมวะในเมื่อเครื่องศูนย์ไทยมันก็มีถ้ารุ่นนั้นมีขายหรือว่ารุ่นใกล้เคียงมีขายนึกออกปะดังนั้นเราไม่ได้บอกว่ามองแต่ด้านสวยงามของมันเรามองด้านมืดของมันแล้วเราเห็นเลยว่าอ๋อเราว่าศูนย์ไทย
อืม ถูก
work กว่า